สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือบ้านนอกครับ คลิปนี้จะอัปเดตแม่งัวที่ใกล้จะเกิดครับ ตอนนี้นี่เต้านมนี่มันแน่ใจว่าเป็นฝีก็ครับ นี่มันบวมฟังปุ่นนะ มันเหมือนเบียดเบียดกัน แต่เดี๋ยวต้องเช็คพอก่อนครับ ตอนนี้มันเหมือนยุบ จิ้มนี่บวมใหญ่ขนาดละ ถ้ายังมันน่าจะถึงเวลาแต่มันไม่ค่อยให้เข้าใกล้ครับ มันค่อยให้ยุบนะ ลูกจะดีด ยังมาถึงเวลา น่ะ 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 เป็นไง <laughs> งัวนี่สุดยอดเลย อันนี้เลี้ยงมาแต่น้อยครับนี่ บ่ค่อยให้เข้าใกล้ นมก็แปลกๆครับ น่าจะเป็นฝีอะ ซื้อทิงเจอมาแล้วครับ เอาไว้กัด กัดฝีกัดหนองออก แล้วก็เตรียมยามาแล้ว ยาแก้อักเสบ เดี๋ยวจะเอาเข้าแกบครับ เซาสองหัวพอ ยุบพอครับ อันไม่ได้กินมาแล้วครับ ดีด งัวนี่ นิสัยก่อนเกิดก็จะดูสวกขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ งัวแม่นี่ แต่ก็กินหญ้าได้อยู่ นมปุ่นอะ สองเต้าฟังปุ่นครับ เหมือนจะมีอาการบวมๆหน่อยหนึ่ง แต่ฝั่งนี้สองข้างฝั่งนี้นี่ปกติดีอยู่ เมื่อกี้ยุบพอฝั่งนู้นฝั่งปุ่นได้หน่อยหนึ่งครับ ตรงฐานเต้ามันบ่แข็งนะ แต่มันจะมีต้นนี้นี่ บ่ฮู้มันเป็นฝีก็ว่าเป็นน้ำนม ปวดหัวเลย ตอนประมาณก็ปกติดีครับเต้านม ตอนมาน้อยๆ อายุครรภ์น้อยๆก็ยังปกติดีอยู่ เดี๋ยววันนี้จะเช็คพร้อมกันหนึ่ง เก็บข้าวก็ยังมาแล้วนะครับ คนเฒ่าสองคนมันช่วยกันตีข้าว <laughs> มาแล้วสักเตี่ยครับ ต้องนี่ก็ อายุครรภ์ได้สองร้อยเกือบเกือบเจ็ดสิบวันละ เหลือแหมประมาณสิบกว่าวันจะถึงกำหนดคลอดครับ ลูกก็โกงตัวดิ้นปกติดีครับ ไม่มีปัญหา แต่จิ๋มแม่มันนี่นี่ใหญ่ขนาดครับ น่าจะเกิดคนเดียวได้สบาย เพราะว่าผมผสมบีฟมาสเตอร์ บีฟมาสเตอร์นี่น้ำหนักแรกคลอดมันจะน้อยครับ แม่มันจะเกิดคนเดียวได้ ผมไม่แน่ใจว่า งัวตัวนี้นี่เป็นลูกผสมของงัวนมมากกว่า เพราะว่า <laughs> มันอาจจะเป็นบราห์มันเนาะ ที่ใส่กับ งัวนม ที่เขามีงัวนม เขาไม่ต้องการใส่งัวนมต่อนะ บางคนมันก็จะใส่เป็นงัวเนื้อ ใส่เป็น บราห์มัน ใส่บาชาโลเล่อย่างเงี้ยครับ ผสมกับงัวนม พอเพิ่นได้ลูกงัวนมออกมาเพิ่นก็ขาย มันก็จะมีราคากว่าการผสมงัวนมที่ออกมาเป็นงัวนมตัวผู้ อากาศก็หนาวครับ สิบกว่าองศา ตอนมื้อเช้า กับมื้อแลง สิบสี่สิบห้าองศาได้ครับ นี่แล้วก็เวลามันเกิดก็จะให้เล็มตำบลไหนนี่แหละครับ สามบิ่งนี่แหละ แล้วก็มีหญ้าตำบลมันทำบ่ค่อยงามเท่าใด มื้อนี้ก็หว่านขี้ไส้เดือนไปครับ มันก็ดูฟื้นสภาพมาอยู่ เต้านมนี่ ถ้าบ่ได้เป็นฝีบ่ได้เป็นหนองอย่างนี้ มันคล้ายๆกับเต้านมของงัวนมครับ คือนมมันจะหย่อนประมาณนี้เลย แต่กลัวว่า นมมันน่ะ เต้านมมันไปถูกับขาเนาะ มันอาจจะเกิดการอักเสบครับ มันเบียดขา นี่ต้องเช็คกันครับ มันบ่ค่อยให้ความร่วมมือ งัวตัวนี้ แต่ยากตอนมันเกิดลูกกำนึงว่าจะเข้าหาได้ก็ แต่ถ้าผ่านไปสักติดสองติดมันก็ดูแลลูกของมันได้ครับ บ่มีปัญหา นี่ก็สังเกตว่าเก้าหางมันก็จะมีเมือกครับ เมือกติด เมือกมันก็ออก ปกติ ถ้ามันบ่มีปัญหาเรื่องเต้านมอักเสบก็บ่น่าจะมีปัญหาอย่างอื่นครับ ก็คือแม่มันกินหญ้าสด เล็มหญ้าสดพอง แล้วก็ เลียเกลือแร่ก้อน ก่อนเกิดก็จะฉีดยาบำรุงให้ครับ เป็นคาโตซานกับ เอ ดี สาม อี จะได้เกิดง่ายๆ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีโรค ค่อยมีโรคมีภัยครับ แต่มันเจออากาศหนาวหน่อยยังได้ ส่วนใหญ่ก็ที่เลี้ยงก็มีนักครับ เขาก็เก็บข้าวเก็บน้ำออกหมดละ แต่ผมยังไม่แล้วเลย เหลือน้อยหนึ่ง ถ้าเนี้ยแต่แต่ก็วันสองวันก็แล้วครับ แต่ว่า มันบ่ได้อยู่เนี่ยครับ ลงไปสุโขทัยมาติดสองติดได้แล้ว ไปติดไข้ละอ่อนมาครับ ทรมานแหละ เป็นหวัดนี่ แม่มันก็ดูผอมไปนักอยู่ครับ ก็จะไปลงอยู่ที่ลูกหมดละช่วงนี้ ยกพอลูกก็บ่ได้นะ นี่ขานี่ดีดขึ้นมาถึงตัวเฮาเลย ยกบ่ได้ครับ ขางขนาด ลูกมันออกมานี่ถ้าจะ ให้มันเลี้ยงคนเดียวไปนักนะครับ ต้องให้มัน หายเกรี้ยวกราดก่อน เราถึงเข้าไปช่วยมันเลี้ยง ดีบ่ดีอาจจะได้มัดครับ ตอนป้อนนมลูกนี่ วันแรกๆนี่ มัดขาครับ เพราะมันเป็นงัวสาว ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวจะเอาทรายใส่ในคอกไว้ให้มันก่อน ทรายอ่อนๆครับ ทรายละเอียด เพราะว่ามันลุกยาก ลุกยากนอนยาก คอกมันแข็งบ่ดีครับ เป็นแผลกดทับนะ ฝั่งนี้ นี่ น้ำหนักขี้ปุ่มมันหนักครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแล้วก็ จะดีขึ้นครับ แต่ก็มาเกิดจับแรงนะ หญ้าก็จะบ่ค่อยหนักเท่าใด แม่ก็จะลำบากแล้วครับ แม่ก็จะผอม แต่บีฟมาสเตอร์มันก็จะเป็นงัวที่ ค่อนข้างจะกินหญ้าได้เร็วครับ เล็มหญ้าดี โดยเฉพาะหญ้าสั้นๆครับ มันจะชอบนะ เดี๋ยวคอยดูครับ คอยติดตามเอา เดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปลงให้ดูเรื่อยๆครับ ผมเคยเลี้ยงตัวหนึ่งครับ บีฟมาสเตอร์ เป็นลูกคอก ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เรื่องสีสัน หุ่นห้างครับ ผ่านอยู่ ตัวนี้ก็จะเกิดจับอากาศหนาวพอดี มันน่าจะมีอาการหอบอย่างตัวก่อนที่ขายไปครับ ตัวก่อนที่ขายไปนั้นเกิดมาแล้วหอบ ถือว่าพอกัน เหมือนครับ สิบ สิบกว่าวัน มันก็เหมือนน้ำนมลงนะ แต่ว่ามันลงฝั่งนี่ฝั่งเดียวครับ จะต้องยุบพอว่ามันเป็นก้อนแข็งๆก็ ถ้ามันเป็นก้อนผมก็จะฉีดแค่ยาบำรุงครับ ยาบำรุงก่อนคลอด ก็จะมาฉีดยาแก้อักเสบ ก่อนงัวใกล้จะเกิดนี่บ่ควรจะฉีดยาไอโวเม็กครับ อันนี้ผมฟังหมอมาเหมือนกันนะ หมอที่ไว้แชทมันว่า เวลาฉีดไปเนี่ย อาจจะมีผลให้สมองของงัวครับ งัวที่กำลังจะเกิดนี่แหละ เป็นคล้ายๆครับ มันไม่ค่อยเต็มครับ ออกมาก็จะเป็นประมาณงัวไม่ค่อยเต็มอย่างประมาณนี้ มันจะไปมีผลกับสมองของลูกงัวที่กำลังจะเกิดครับ นี่ผมก็ฟังมันมานะ เป็นว่าถ้าจะฉีดก็ควรจะฉีดตอนอายุครรภ์บ่นักครับ ตอนแปดเก้าเดือนแล้วบ่ควรจะฉีดไอโวเม็ก ใช้เป็นยากอกก็ได้ครับ นี่ผมก็กอกนะ ผมก็ไม่ได้ฉีด ฉีดตอนอายุครรภ์มันน้อยๆนะงัวมันหนาวครับ ขนปุเดี๋ยวก็จะปล่อยมันเล็มนี่สักกำครับ เตรียมยุกเตรียมยาก่อน ให้คนเฒ่ามาจ่วยเงียบครับ คนเดียวก็บ่ไหว มันดีด เพราะว่าไม่ได้แปลงซอง ไม่ได้แปลงแกบที่เป็นมาตรฐานครับ ถ้าสังเกตว่าฝั่งนี้นี่ น้ำนมมันจะบ่ลงหัวนมอย่างฝั่งปุ่นนะ มันจะอยู่แค่ฐานครับ อยู่แค่ฐานเต้านม หัวนมยังบ่ตึงเด้อ ตัวแม่ก็บ่ได้มีอาการแสดงอาการป่วยครับ ตอนนี้มันคันนะ แมงคบนมมัน มันยอมไปกินตีแดดๆปุ่นน่ะ ผอมไปนักละ ตอนฮื้อนมลูกมันผอมลงครับ จะเหนื่อยช่วงนั้นแหละครับ เพราะว่าเต้านมแม่มันฐานกว้างครับ งัวนี่ มันบ่เหมือนงัวที่ผมเลี้ยงมาก่อนๆครับ มันเหมือนคล้ายๆกับนมงัวนมนะ มันจะอยู่ก้นนี่แหละก็ยาวไปถึงหิมสะดือเลย เสียดายที่แม่มันบ่ค่อยมีหญ้าสดกินครับ <coughs> ถ้ามันกินดีมันก็กินดีอยู่ แต่มันบ่ค่อยมีหญ้าแล้วครับ ค่อยมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวสรุปผลเป็นจะได้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ